มันกินปลาเข้าไปอะ แต่น้ำมันอยู่ข้างล่าง ผักบัง
ห่อแบบเกาหลี
ครับ ยกโป้งให้เลย ถ้าคนที่กินชาเขียวแบบเพียวๆก็น่าจะชอบ
องุ่นกรอบมากเลย
ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้มอีกแล้ว อ๋อ เป็นจานอ่ะให้ดูกล่องก่อน น้องแรบบิท อุ้ยน่ารักมาก จานแบบมินิมอล จานแบบเดิมแต่แค่เป็นวงกลม อุ้ยน่ารักมาก เฮ้ย มีดน้อย น่ารักอ่ะ อันนี้ช้อนตักของหวานตักไอติม นี่เป็นแก้ว นี่กล่องแบบน่ารักอ่ะ เอาไว้แบบกินซีเรียล ทำไมเยอะจัง คิดว่ามันจะซ้อนๆกันมา นี่เป็นกล่องแล้วก็มีฝา เอามาทำเบเกอรี่นะคะ ทำแบบพวกบานอฟฟี่ชีสเค้ก อันนี้น่าจะเป็น ที่บดผลไม้ หรือว่าบดอะไรก็ได้ นี่เป็นถาด ที่ มันคือที่อะไรนะ ช็อตกาแฟปะ อันนี้เป็นที่ชงชานะคะ นี่เราจะใส่ชาเข้าไปในนี้ ก็เทน้ำร้อนตามลงไป น่ารักนะ หมดแล้ว อุ๊ย นี่น่ารักอยู่นะ วิ